อยากติดกล้องวงจรปิด อยากได้กล้องวงจรปิดแต่ติดตั้งไม่เป็นนะครับ อยากหากล้องวงจรปิดระบบดีๆ ระบบ IP ระบบดิจิตอล แต่หาไม่เป็นนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับ ต่อกล้องวงจรปิดในระบบดิจิตอลครับ เป็นระบบ IP แบบง่ายง่ายแล้วก็ง่ายมากๆครับ ไม่ใช่ง่ายอย่างเดียว ง่ายมากๆแบบ easy easy นะครับ ในรุ่นของนะครับ Eco Series นะครับ ง่ายมากๆครับสำหรับกล้อง IP เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับสำหรับช่างท่านไหนที่ต้องการอยากติดกล้อง IP แต่ติดตั้งไม่เป็นนะครับ ท่านมาดูคลิปนี้จบนะครับทำเป็นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวแม่ครัวพ่อบ้านแม่บ้าน หรือแม้แต่นะครับคนรับใช้ครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ยากครับอีกต่อไปสำหรับคำว่า เดินระบบดิจิตอลเป็นยังไง เดินยากไหมครับ เมื่อท่านเจอผมในคลิปนี้ ท่านจะหมดปัญหาคลายกังวลในส่วนของการติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นเรื่องง่ายๆครับเหมือนเรารดน้ำครับเหมือนเรารดน้ำให้แปลงผักรดน้ำให้ดอกไม้ครับง่ายมากๆ เป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับไปครับ มาดูวิธีการใช้งานครับไม่ยากเลยครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องบันทึก NVR เป็นกล้อง IP นะครับในรุ่นของ Eco Series ครับ UDW Eco Series ใช้งานง่ายมากครับ ชุดนี้เป็นกล้อง IP นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความละเอียดชัดนะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับก็แนะนำชุดนี้เลยนะครับชุดประหยัดนะครับวันนี้ผมได้ลองตัว Eco Series ในรุ่นของตัว IP ธรรมดานะครับ2ล้านพิกเซลแล้วก็ตัวนะครับ UDW นกฮูกที่เป็น Eco Series เหมือนกันมาลองให้ดูนะครับท่านไหนที่ต้องการชุดนะครับ4ตัวนะครับสำหรับ Eco Series ในราคาประหยัดแต่ต้องการได้ระบบดิจิตอลวันนี้มีมาจำหน่ายนะครับใต้คลิปนะครับมาดูวิธีการใช้งานง่าย ๆเลยนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานเครื่องบันทึกแล้ว อยู่หน้านี้นะครับพร้อม add กล้องแล้วนะครับ ใครที่อยากรู้วิธีการเปิดเครื่องใช้งานยังไง ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นการเพิ่มกล้องให้ดูแบบง่ายๆครับ ตรงหลังเครื่องบันทึกครับ ดูหลังเครื่องบันทึกก็จะมีนะครับช่องเสียบ PoE ให้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็พอร์ตแลนให้ 1 พอร์ตนะครับ หลังเครื่องบันทึกนะครับ ตรงนี้ครับมีพอร์ตแลนนะครับ มี PoE นะครับให้ 4 พอร์ตนะครับ มาดูวิธีการกันเลยครับว่าการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้ผมทดสอบอยู่ที่สายแลนอยู่ที่ 20 เมตรให้ดูนะครับ สายแลน 20 เมตรครับ เสียบกล้องตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง Eco นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับอุปกรณ์นะครับ รายการอุปกรณ์ไว้ใต้คลิปว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการทดสอบทดลองดูนะครับ ระบบ IP นั้นไม่ยากเลยนะครับ สาย 20 เมตรครับ สามารถเดินสายครับ ต่อ 1 ตัวเนี่ยได้ถึงความยาวถึง 100 เมตรอ่ะนะครับให้นะครับอีกคนหนึ่งเสียบให้ดูครับมา เสียบเข้าไปที่ช่อง 1 ครับ channel ที่ 1 ของ PoE ครับ PoE จะมีอยู่ 4 ช่องครับหลังเครื่องบันทึกนะครับอ่ะเราเสียบเข้าไปแล้วช่องที่ 1 นะครับ ตัดภาพไปที่หน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นจอเล็กนะมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับ ให้กล้องมาทำงานนะครับ ตรงนี้ตัวกล้องก็จะมีแค่พอร์ตแลนแค่พอร์ตเดียวครับ เดินสายแลนเส้นเดียวครับลูกค้าไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์นะครับ นี่มีแค่ สายแลนเส้นเดียวนะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับเป็น Eco Series ครับ นะครับ Uniview Eco Series นะครับเป็นระบบดิจิตอลครับความชัดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวรอดูสักครู่หนึ่งนะครับว่าคุณภาพของตัวกล้องนั้น จะชัดไหมนะครับตัวนี้เป็นระบบดิจิตอลครับมาแล้ว 1 ตัวนะครับ ภาพมาแล้วครับง่ายๆเลยนะครับ กดนะครับ exit ครับ ภาพมาแล้ว 1 ตัวนะครับนี่ครับ ชัดมากครับ 1 ตัวมาแล้วนะครับสำหรับตัวกล้อง Eco นะครับในช่องที่1นะครับ1ตัวขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวที่ 1 มาแล้วครับ ต่อไป ตัวที่ 2 ครับสายแลนอีก 20 เมตรมาครับมา ครับผมวางบนเครื่องบันทึกให้ดูนะครับอีก 20 เมตรนะครับวิธีการใช้งานง่ายๆครับนี่หัวท้ายครับ สาย 20 เมตรหรือจะใช้สาย 100 เมตรได้ครับเดินไกลสุด 100 เมตรครับเอา Eco Series มาอีกตัวหนึ่ง นะครับเสียบสายแลนเข้าไปดังแก๊กนะครับนี่ปลายสายครับไปเสียบเข้าเครื่องบันทึก NVR ก็จะมีนะครับอีกช่องหนึ่งเสียบช่องที่2ครับเสียบครับ เสียบตูดนะครับเครื่องบันทึกช่องที่2ครับเสียบเข้าไปแป๊กนะครับนี่ไฟติดครับนี่ ช่องที่2นะครับ Eco Series เหมือนกันนะครับ ตัวที่2นะ Eco Series จะมี2ล้าน4ล้านนะครับ2ล้านแล้วก็4ล้านนะครับ ใครสนใจชุด4ตัวพร้อมใช้งานในพาราประหยัดลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเสียบสายแลน รออย่างเดียวมาละเห็นไหมครับหน้าจอขึ้นแล้วนะครับ ผมกด exit ออกครับ หน้าจอขึ้นแล้วครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับนี่ ผู้ใดเนาะที่มาหล่อแท้แต่ว่า ตัวที่2ครับ ผ่านไป2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Smart Light นะครับ รุ่นที่2จะเป็น Smart Light ครับตัวนี้เป็น Eco Smart Light ครับรุ่นแรกจะเป็นอินฟราเรดนะครับรุ่นแรกครับกล้องตัวที่1เป็นอินฟราเรดครับกล้องที่2จะเป็น Smart Light ครับจะมีไฟด้วยไฟติดเวลาเจอคนนะครับตัว Smart Light ตัวกล้อง Eco ตัวนี้ก็จะเปิดไฟนะครับเปิดไฟเมื่อเจอคนนะครับตัวแรกจะเป็นอินฟราเรดอย่างเดียวครับตัวที่2ก็จะเจอคนนะครับเจอคนปุ๊บก็เปิดไฟเลยนะครับเป็น Smart Light เป็นภาพสีตอนกลางคืนนะครับ ตัวที่3ครับมาอีก20 เมตรนะครับ วางบนหลังเครื่องบันทึกเหมือนเดิมครับ ปลายสายครับ ตอนนี้หน้าจอภาพมา2ตัวแล้วนะครับ2ตัวครับโอเคนะครับ ผมเสียบเข้าไปที่ตัวกล้อง2ล้านนกฮูกนะ นกฮูก2ล้านครับ Eco เหมือนกันครับเสียบไปเลยหลังเครื่องบันทึกนะหลังกล้องนะครับตัวกล้องเสียบสายแลนที่กล้องครับ เสียบเข้าไปดังแก๊กนะมาตัวนี้ดังแก๊กแล้วนะครับปลายสายเหมือนเดิมครับเสียบหลังเครื่องบันทึกช่องที่3ครับ นะครับ PoE ครับ หลังเครื่องมี PoE นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 ช่องครับ ภาพมาไฟติดครับ ไฟติดนะครับ ภาพมาไฟติดครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ จิบกาแฟรออย่างเดียวนะครับ ง่ายๆ easy easy นะครับ ส่วนใน ง่ายๆครับ easy easy นะครับ ผลิตภัณฑ์ของตัว Uniview นะครับ มั่นใจช่างส่วนใหญ่มั่นใจเลือกใช้ Uniview ครับ ตัวนี้รุ่น Eco นะครับ by c u IT Thailand นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ รุ่น Eco มีจัดจำหน่ายที่บริษัท c u IT เท่านั้นนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อสอบถามกับน้องๆเซลล์นะครับที่ดูแลท่านอยู่ได้เลยทั่วประเทศนะครับ หรือติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมมีสินค้าวางจำหน่ายให้อยู่ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการเอาไว้ใช้งานครับในส่วนของตัว เครื่องบันทึกแล้วตัวกล้องวงจรปิดมาแล้วเห็นไหมครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ง่ายๆครับ easy easy ครับ กด exit ออกครับ มาแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ สวยสดงดงาม นะครับ เป็นกล้อง Wish Color ครับ กล้องนกฮูกครับ ไม่รู้จักกลางคืน ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลครับมา ตัวสุดท้ายตัวที่ 4 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลูกค้า เอาไปแล้วไม่ต้องทำอะไรคือเสียบสายแลนแล้วมันพร้อมติดอะครับ เสียบสายแลนแล้วพร้อมติดเลยนะครับไป อีกตัวหนึ่งนี่สายแลนอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นที่4ครับง่ายๆครับ กับกล้องอีกตัวหนึ่งกล้อง 2 ล้านนะครับ กล้องนกฮูก 2 ล้าน ผมก็เสียบเหมือนเดิมครับ เสียบที่พอร์ตแลน นะครับ เสียบเข้าไปให้มันดัง แก๊กนะครับ ปลายสายเหมือนเดิมครับ เสียบเข้า PoE หลังเครื่องบันทึกครับ รูที่ 4 ครับ เสียบเข้าไปก้นเครื่องบันทึกครับนี่ ไฟติดเหมือนเดิมครับ ไฟติดสักครู่หนึ่งให้มันนะครับ ส่งสัญญาณ Data และส่งไฟเลี้ยงไปที่กล้องเรียบร้อยแล้ว รอ Data ครับให้มัน detect ค้นหาเจอนะครับ ให้มันหากันเอง อัตโนมัติครับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไร จิบกาแฟรอเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ นี่ง่ายๆครับ easy easy ครับ ช่างใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ติดตั้ง IP ติดตั้งไม่เป็นนะครับ ใครไม่เป็นช่างนะครับ ก็ติดตั้งเป็นครับนี่ ตัวกล้องก็จะกระพริบกระพริบนะครับ ค้นหานะครับ เป็นระบบ AI ครับ ตรวจจับแสงพื้นที่โดยรอบ เพื่อจะไปวิเคราะห์แสงในเวลากลางคืน ที่เป็นกล้องนกฮูกนั่นเองทำให้ภาพสี 24 ชั่วโมง แม้ไม่มีแสงมีนิดเดียวกระติดนิดเดียวก็เป็นสีได้ครับ โอเค ภาพจงมา มาละ ง่ายไหมครับ กด exit ออกเหมือนเดิมครับ exit อยู่ไหนเอ่ยเนี่ย โอเค เห็นไหมครับ นี่ครับนกฮูกนะครับ WHIP ค่าลัก 0.0003 นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ สวยสดงดงามครับ สวัสดีครับฮัลโหลนะครับ กลางคืนเขาก็จะเป็นภาพสี 24 ชั่วโมงนะครับ ในรุ่นของตัวกล้อง Uniview Wish Color นะครับ เป็นกล้อง นกฮูกนะครับ วันนี้มีนกฮูกอยู่2ตัวคือ 2 ล้าน 2 ล้านกับ 4 ล้านนะครับ นี่ 2 ล้านกับ 4 ล้านนะครับ ขนาด 2 ล้านพิกเซลกับ 4 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัว Channel 1 กับ Channel 2 จะเป็น 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ต่างกันตรงที่ White Light นะครับกับ อินฟราเรดนั่นเองนะครับ ง่ายๆครับ easy easy นะครับ ใครที่อยากติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ระบบ IP ระบบดิจิตอลนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ มีนะครับเสียบเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับ เสียบไปแล้ว 4 ครับ เหลืออีก 1 ช่องทำอะไรเอ่ยนี่ เหลืออีก 1 ช่องครับนี่รูแลนเหลืออีก 1 ช่องไว้ทำอะไรเอ่ยนะครับ เอาไว้ดูออนไลน์ครับ นะครับไปที่เราเตอร์ครับเราเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเราเตอร์ 4G หรือเราเตอร์ของอะไรก็ได้ค่ายไหนก็ได้ที่บ้านลูกค้ามีนะครับไว้เล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เดินสายแลนนะครับตืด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 มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เดินมาจากเราเตอร์ครับ ช่องไหนก็ได้ครับ 1 2 3 4 รูนะครับ เส้นหนึ่งนะครับไปเข้าหลังเครื่องบันทึกครับมา NVR นะครับหลังเครื่องบันทึกเขาจะแยกให้นะครับ PoE พอ PoE นะครับ LAN พอ LAN นะครับนี่ เหลือ 1 ช่องพอดีครับสำหรับดูออนไลน์ผ่านมือถือนั่นเองครับเมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับลูกค้าก็จะพร้อมดูออนไลน์นะครับ ในส่วนนี้เรียบร้อยจบนะครับภาพมาเสียงมาโอเคนะครับไม่ต้องทำอะไรลูกค้าไม่ต้องเซตอะไรเลยนะครับให้ยุ่งยากทำหน้าที่แค่เสียบสายพอนะครับพ่อบ้านแม่บ้าน พ่อครัวแม่ครัวนะครับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับสามารถทำได้นะครับ easy easy สบายสบายนะครับไม่เป็นนะไม่เป็นช่างไม่มีความรู้เลย ก็สามารถทำได้แบบนี้เลย easy easy นะครับส่วนในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสอนการดูออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน UNV Link Pro หรือ UNV Link หรือ EZ View นะครับนั่นเองใช้ได้ทั้งหมดนะครับทิปทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้นนะครับโอเคนะผมใครสนใจผลิตภัณฑ์นะครับ UniView by c u IT นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Eco ทั้งหมดที่ผมนำมาไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องบันทึกนะครับ แล้วก็ตัว กล้องวงจรปิดนะครับ UniView นะครับตัว Z ตามหลังนะครับเป็น Eco Series นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์นี้กับบริษัท c u IT Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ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 นะโอเค ง่ายไหมครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามครับ และมีคำถามคอมเมนต์มาอยากให้ทำคลิปไหนเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสวีดัตสวัสดีครับ